สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
APOP สุดสัปดาห์
APOP สุดสัปดาห์
พบกับพวกเราเหมือนเคยนะฮะ รายการที่จะนำข่าวสารข่าวเมาส์มอยข่าวซุบซิบ และประเด็นฮอตๆนะฮะทั้งวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศ มาอัปเดตให้คุณผู้ชมถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
พบกับพวกเราเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 2 ทุ่ม 15 ถึง 3 ทุ่ม พบกับผมกนิน
ครับ แล้วก็ปอมครับ
แล้วก็
ซันนี่
เหมือนเดิมนะครับผม
และแน่นอนครับ ติดตามรับชมเราแบบนี้ได้ภาพคมๆ ชัดๆ สีคมๆ ชัดๆ แบบนี้เป็นระบบ HD HD เลยนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า High Definition เอง 2 ช่องทางหลักๆ เลยนะครับ ช่องทางแรกไปที่ Amarin TV TV HD ช่อง 34 ครับ และช่องทางที่ 2 เนี่ยไปที่ www.amarintv.com ครับ yeah
.com ครับ แน่นอนที่สุดนะครับผมส่วนเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็บอกอยู่ทุกๆวันเลยติดตามกันหรือยังนะครับ
ครับ ใช่
ครับ
บอกของช่องใหญ่ของเราก่อนนะครับผมของช่องนะครับทั้ง
ได้ครับ
IG Facebook แล้วก็ Twitter นะ
ครับ
ครับ
ครับสามารถติดตามได้นะครับที่ Amarin TV HD นะครับ
ครับผม
ส่วนของรายการของเรานะครับ Facebook ครับก็ search มาได้ครับที่ APOP Amarin TV ครับแล้วก็ IG APOP_Amarin TV HD ครับยังไงคลิกไลค์แล้วก็
ครับผม
Follow กันได้รับรองว่ามีอะไรให้ติดตามเยอะแยะเลย
ต้องบอกว่าไม่ได้แค่ติดตามอย่างเดียว ยังมีการเล่นเกมอยู่เสมอๆเลยนะ
ครับ
ใช่
ใช่
ครับ
แล้วครับ
แจกบัตรชมภาพยนตร์
แน่นอนที่สุด โอ้โหวันนี้มีมาให้เล่นกันด้วยแต่จะยังไงต้องติดตามให้ได้นะครับ
ใช่
ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เราไปติดตามข่าวในช่วงแรกกันดีกว่าครับกับช่วง Pop News
Pop News
ข่าวแรกในช่วง Pop News วันนี้นะครับผมเราจะพาไปเก็บตกภาพบรรยากาศนะครับผมของงานแถลงข่าวภาพยนตร์ครับฝากไว้ในกายเธอ
โอ
โอ้โห
นะครับเป็นภาพย้นตร์สยองขวัญเรื่องใหม่ของทาง GTH นั่นเองนะครับ
ครับ
ครับ
ผมซึ่งนำแสดงโดย ต่อ9มาร์ชจากฮอร์โมนนั่นเองนะครับ
โอ้โห
อ๋อ
ผม
มีแต่สูตรฮอตๆทั้งนั้นเลย
ต้องบอกว่าเป็นหนังแนวสยองขวัญที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังบทสัมภาษณ์ของนักแสดงทั้ง3คนกันเลยครับ
สำหรับเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เราทุกคนฮะทั้งทีมงานนักแสดงตั้งใจกันมาก แล้วก็มันเป็นเรื่องของที่ เราพยายามกันมากครับ ก็เลยอยากให้ ทุกคนที่อยากดูฮะลองเข้าไปพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์กันดู แล้วอยากให้บอกต่อๆกันด้วยว่าถ้าใครชอบไม่ชอบยังไง ก็แนะนำติชมกันได้ฮะแต่อยากให้ไปดูในโรงภาพยนตร์กันนะครับผมจริง ๆ ผมว่าเรื่องรายได้นี่มันส่งผลสะท้อนถึงคนดูฮะ คือการที่รายได้มันสูงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บอกว่าคนดูชอบหนังเรา คนดูชอบเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยคาดหวังอยู่แล้วฮะคาดหวังให้คนดูชอบเยอะๆมาดูกันในโรงเยอะๆ
นั่นเองนะครับต้องบอกว่าภาพยนตร์ของ
อืม
GTH เนี่ยเป็นภาพยนตร์เหมือนกระแสบอกต่อซะหลายๆเรื่องนะ
ถูกต้อง
ใช่ใช่
บางทีแบบว่ากระแสตอนต้นเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอมีคนไปดูเรื่อยๆเนี่ยเฮ้ยบางเรื่องถึง100
เออ มันแบบ
ล้าน
เอ้ย
แล้วผมรับรองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะต้องสยองแน่นอนเพราะว่าได้คุณจิมโสพลที่เคยกำกับลัดดาแลนด์มากำกับ
ครับผม โอ
แล้วก็ถือ้ว่าเป็นช่วงทองของไม่ว่าจะเป็นต่อก้าวมาเลยนะครับที่ช่วงนี้
ทีมแสดงฮอร์โมนโอ
ใช่แล้ว
ใช่เพราะว่าฮอร์โมน 2ก็จะเข้าให้เราชมกันแล้วด้วย
้ย ใช่
ติดตาม
นะฮะ
แล้วครับ
ให้ได้นะครับผมกับฝากไว้ในกายเธอ
ครับผมไปถึง ครับไปถึงข่าวต่อไปดีกว่าครับสำหรับสาวคนนี้นะต้องบอกว่าฮอตแม้กระทั่งหน้าฝนแบบนี้
ครับ
โอ้
เธอยังทำให้อุณหภูมิของบรรยากาศรอบตัวของเราฮอตได้
ร้อนไปอีก
ฮะ
นะฮะสาวคนนี้ก็คืออุ้มลักขณานั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะครับมีดอกไม้นะฮะนิรนามเนี่ยเอามาเซอร์ไพรส์เธอกลางงานอีเวนต์เลยทีเดียวนะฮะ
โว้ ว
งานนี้นะครับก็เลยเป็นกระแสนะฮะว่าดอกไม้เนี่ยเป็นของใครกันแน่
อืม
บางข่าวนะก็บอกว่าอาจจะเป็นของไฮโซเอกนะฮะคือแฟนเก่าของเขาเนี่ยมาง้อหรือเปล่า
ครับ อ่า
หรือว่าอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าเป็นของหนุ่มเป้วงไม้หรือเปล่าที่เธอเนี่ยเคยเอาตั๋วหนังที่เธอแสดงเนี่ยไปให้หนุ่มเป้ด้วยมือของเธอเอง
เยี่ย
อ่าฮะ
อืม
นั่นเองนะฮะก็ต้องรอดูนะครับวันนี้นะครับเรามีบทสัมภาษณ์ของเธอด้วยนะฮะว่าเธอจะว่ายังไงบ้างกับดอกไม้ช่อนี้ครับ
คือตอนที่มีคนเอามาให้เนี่ยเหมือนแบบเขาให้พนักงานเอามาให้อะค่ะแล้วก็ถามอ้าวให้อุ้มเหรอคะแล้วใครให้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เขาไม่บอกไม่ให้บอกว่าเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะถ้าเขาไม่ได้มีแฟนอยู่แล้วถ้าเขาโสดแล้วถ้าเขา จริงใจอุ้มก็อาจ จะคุยอะค่ะแต่คือก็ยังไม่รู้จริงๆอะค่ะว่าเป็นใครรู้จักกันอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าอุ้มอะสนิทกับเป้มานานแล้วตั้งแต่ตอนอุ้มมีแฟนคนนู้นแล้วอะค่ะรู้จักกันมานานไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ค่ะเป้เขามีแฟนแล้วก็อุ้มว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะคือคนเรามันคิดกันไปได้ต่างๆนานาแต่คือเอาจริงๆถ้าอุ้มมีอะไรที่แบบปิดบังหรือมากกว่าเพื่อนอุ้ม
นั่นเอง
จริงๆแล้วไม่ต้องไปสืบแล้วนะครับว่าดอกไม้ช่อนั้นเป็นของใครครับ
เป็นของใครครับ
อ๋อฮะ
เพราะมันเป็นของผมเองครับ
ถ้าเขารู้เป็นของคุณก็คงจะกลับคำให้สัมภาษณ์อ่ะ
เอาจริงป่ะ
เอ้
เขาคง
ก็
ย
บอกว่า
คงไม่คุยต่อ
คุณก็
เป็นโรคจิตที่ไหนไม่รู้ส่งมาค่ะ
โอ้โห
ตายแล้วตายงั้นเปลี่ยนข่าวครับ <laughs> นะมาต่อกันที่ข่าวของผมดีกว่าครับกับเขาคนนี้ไม่เรียกว่าเขาคนนี้ไม่ได้ต้องเป็นคู่นี้
ครับ ใครล่ะ
ครับ
ดีเจแมนและใบเตยอาสยามครับ
ทำไมครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นคู่ฉาวแห่งวงการเลยทีเดียวเพราะว่าคู่นี้มีเรื่องฉาวๆออกมาให้เราได้เห็นเป็นประจำนะครับซึ่งงานนี้เนี่ย
ครับ
ใบเตยอาสยามแล้วก็ดีเจแมนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับมีเรื่องกับเพจหนึ่งซึ่งมันเป็นเพจที่แบบว่าดีเจแมนเขาไม่ชอบมากๆ
ครับ
ครับ
นั่นก็คือเพจของที่ว่าตั้งขึ้นมาเพื่อแอนตี้ใบเตย
ครับผม
อืม
นี่มันก็เลยเป็นแบบว่านะฮะเป็นสงครามมาค่อนข้างนานทีเดียวคือมันเป็นสงครามเงียบ
อ่าฮะ
ทีนี้ดีเจแมนเนี่ยเขาก็เลยลงทุนเลยครับว่าตอนนี้เขาแอบคุยกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
DSI
DSI
DSI เพื่อที่จะค้นหาต้นตอไอคนที่สร้างเพจนี้ขึ้นมา
ครับ
โอ้โห
เพื่อจะตามไปอะไรนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยกับคนที่เงียบกลับเป็นฝ่ายหญิง
ครับ
นั่น
ครับ
ผม
ก็คือคุณใบเตยนะครับหลายคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะที่เงียบๆนี่เป็นเพราะว่าใบเตยถูก
ครับ
ต้นสังกัดสั่งให้รูดซิปปากหรือเปล่านะครับ
อืม
งานนี้เนี่ยผมก็มีสัมภาษณ์ของดีเจแมนมาฝากกันด้วยไปฟังกันเลยครับ
ฮ่องกงไปงานกับกิฟซี่ครับไม่ได้หายไปหรอกครับก็เหมือนเดิมเพราะว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร ก็ตลกดีแบบว่าเรื่องที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับเขาก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเพราะว่าที่ค่ายไม่ได้ออกมาพูดอะไรก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่า เราไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรงหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็เลย ทางค่ายเขาเลยบอกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีข้อเสียตรงที่หลายๆคนก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ออกมาพูดอะไรเงี้ยครับให้กำลังใจตลอดอยู่แล้วครับเพราะว่าเราสมมุติเราอยู่กับใครแล้วก็ มันไม่ได้มีอะไรนะฮะเรา ก็ให้กำลังใจเพราะว่าถ้าเขาผิดจริงๆเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งไงนี่มันไม่ได้มีอะไรเลยก็รู้สึกว่า ถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาวนะครับก็สู้ต่อไปส่วนมากทุกข่าวผมว่ามาจากแอนตี้ใบเตย ซึ่งผมก็ยังโดนเลย บางทีมาด่าคุณแม่น้องเขา อะไรอย่างเงี้ยครับใช้คำแรงๆผมว่ามันไม่โอเคอ่ะเรื่องที่คุณเอามาเนี่ยถ้ามันแบบ ร้ายแรงหรือผิดจริงเนี่ยมันก็โอเคนี่คุณไปตัดแปะนั่นนู่นนี่แล้วแบบว่าแต่ก็แปลกที่แบบว่าสื่อมวลชนให้ความสนใจตรงแอนตี้ใบเตยว่ามีเรื่องอะไรมาอะไรเงี้ยก็จะแบบ เฮ้ยจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าผมอยากจะให้วิจารณญาณในการดูนิดนึงว่า คนแบบนี้ก็ว่างดีนะครับแบบ
ครับ
นั่นเองนะครับผม
โอ้โหนี่ก็คือแบบว่าเขาก็นะเขาแอนตี้ก็แอนตี้ได้แต่ก็แบบอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าเกินเลยอ่ะ
ครับ
อ่ะ
อืม
อย่าเกินเลยไปถึงผู้ใหญ่ที่เป็นแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ
ครับ
มันก็ไม่ดี
ก็ต้องรอดูว่าดีเจแมนหวานใจของใบเตยเนี่ย เขาจะไปแบบว่า
นี่
ไปแจ้งความหรือว่าไป
ประมาณ ดีเอสไอจะรับฟ้องหรือเปล่าอะไร
เออนั่นแหละ
เพราะว่
ประมาณนั้น
นั่นแหละ
า DSI นี่คือรับผิดชอบเกี่ยวกับคดี
ครับผม
เออ
ด้านความมั่นคงที่มีผลกระทบต่อประเทศ
ต่อประเทศชาติแล้วใบเตยเกี่ยวอะไร
และ
น่าคิด
อันนี้เราไม่รู้ครับอันนี้เราไม่รู้
ครับ
น่าคิดนะครับ
ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับโอเคครับเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ดีกว่า
ครับผม
ใช่ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ Pop Around the World มีอะไรพิเศษพิเศษรออยู่ครับ
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วง Pop Around the World ช่วงที่จะพาทุกคนไป around the world อัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงในต่างประเทศครับ
ครับ ครับ
และวันนี้เนี่ยในช่วง Pop Around the World ของผมเนี่ยผมก็จะมาย้อนรอยกัน
ครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาย้อนรอยดูดาราฮอลลีวูด
ครับ
ครับ
ที่เคยติดยาเสพติดที่เคยเสพยาเสพติดแล้วก็ถูกแล้วก็ไปบำบัด
อืม
ต้องบอกว่าทางรายการของเราเนี่ยเคยได้นำเสนอเรื่องของ Shia LaBeouf
ครับผม
ใช่
นะฮะที่เขาได้มีการติดยาติดสุราไปแล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
ใช่
วันนี้เรายังมีอีกดาราฮอลลีวูดอีกหลายท่านเลย
ใช่
ใช่ครับ
ที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าบางคนก็เลิกได้แล้วบางคนก็ยังเลิกไม่ได้
ครับ ใช่
ก็ยังแบบนะยังแบบ
ยังเอียงเอียงอยู่
คือต้องบอกคือต้องบอกก่อนว่าสกู๊ปที่เอามาให้ดูวันนี้เนี่ยคือเอามาเป็นอุทาหรณ์
รักรักเลิกเลิกอยู่ ใช่
ถูกต้อง
นะครับผมกับอย่าไปหลงผิดกับสิ่ง
ใช่ครับ
น้องๆน้องๆเยาวชนอย่าไปยุ่งนะครับ
เสพติดเหล่านี้ ใช่แล้วครับผมอาจ
ครับผม
เริ่มที่อันดับ10
จะมีใครกันบ้าง
มากันที่คนแรกเลยคนแรกเนี่ยเขาเป็นพระเอกหนังเรื่อง
ครับ
High School Musical
ครับ
ของสตูดิโอดิสนีย์มาแล้ว
อ๋อ
ครับ
โอ้ยผมเคยดู
นะครับ แล้วก็ยังเป็นพระเอกหนังของเรื่อง 17 Again ครับเขาคนนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากแซค
อ่า
แอฟรอนครับ
อ๋อครับผม
คุณแซคแอฟรอนนะครับเขาหยุดเล่นหนังไปสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาไปเจอปัญหาเรื่องของยาเสพติดนะครับแฟนหนังเนี่ยแทบช็อกเลยเมื่อรู้ว่าพระเอกหนุ่มคนนี้วัย
ครับ
25 ปีคนนี้เนี่ย เพราะว่าเขาเนี่ยมักจะได้เล่นเป็นบทที่แบบว่าขาวสะอาด
คือบทบาท
ใช่
ของเขามันจะแบบใสๆแบบว่า
ใช่โลกสวยเพราะด้วยอาจจะพูดด้วยตาสวยตาของเขาสวยมากนะครับแต่ว่ามีการตรวจพบว่าเขาใช้สารเสพติดจำนวนมากนะครับและสารเสพติดที่เขาใช้เนี่ยชื่อว่ามอลลี่
ครับ ครับ
อือฮึ
ครับ
ในวงการของพวกนักเล่นยาเนี่ยเรียกว่ามันว่ามอลลี่นั่นเองนะครับ
ครับ
ครับ
โดยตอนนี้เนี่ยแซค เอฟรอนเนี่ยหลังจากที่มีการแบบว่าผ่านเรื่องราวร้ายๆมาแล้วเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนทัศนคติ
อืม
ครับผม
จากตอนนี้ที่จากเมื่อก่อนที่แบบติดยาอะไรตอนนี้ก็เปลี่ยนทัศนคติแล้วดูแลสุขภาพอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ดื่มเหล้าแล้วครับ
ครับ ต้องบอกว่าแซคเอฟรอนเนี่ยเขาบอกว่ามีกระแสบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยผิดหวังจากการที่
ครับผม
มีเป็นดาราฮอลลีวูดมานานแต่ว่ายังไม่ได้โด่งดังเป็นซูเปอร์สตาร์สักทีไงเขาเลยหันไปเสพยาเสพติดและสุรานะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะ
อ๋อ ใช่
ใช่แล้วครับ
ครับ
คือผมว่าคนที่จะเล่นพวกนี้มันต้องมีทุกอย่างที่ผิดหวังแล้วก็แบบเหมือนข้ามไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันไม่จำเป็นนะครับ
อ่า
ถูกต้องครับ
ครับผมไปที่พระเอกคนนี้บ้างดีกว่าสปาร์ตัน
จะโอ้โหออกตัวแรงมาก
โอ้โห
คุณรู้จักไหม
อ๋อ
<laughs> สปา
เรื่อง 300
รู้จัก
ครับ
นั่นเอง
ครับ
ผมพูดถึงเจอราร์ดบัตเลอร์นั่นเองนะฮะก็พระเอกคนนี้ต้องบอกว่ารูปร่างกำยำ
เลโอนาร์ดัส
อืม
ถูก
แบบว่าซิกแพคนี่เป็นซิกแพค
ครับ
แต่คุณรู้ไหมครับว่าเขาเนี่ยก็เคยประสบปัญหาการติดเกี่ยวกับสารเสพติดมาแล้วนะฮะเขาบอกว่าพระเอกหนุ่มรูปหล่อคนนี้นะฮะเคยติดยาแก้ปวดครับ
ครับผม
รวมทั้งโคเคนด้วยนะฮะเขาบอกว่าเขาเนี่ยติดยาแก้ปวดเนื่องจากการเจ็บหลังจากการถ่ายภาพยนตร์เรื่อง300 นั่นเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับในบทที่เป็นนักเล่นเซิร์ฟอีกแล้วก็
อ่าฮะ
อ่า
เหมือนแบบว่าตกจากคลื่นสูงๆอีก
ครับ
อ่าฮะ
เลยทำให้เขาต้องแบบใช้ยาในการระงับนะฮะระงับความปวดนะฮะเลยกลายเป็นที่มาว่าเขาเลยติดไปเลย
ครับ ติดไปเลย
ใช่เพราะยาแก้ปวดใช้บ่อยๆมันจะติดไอ้พวกนี้
ใช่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 
ใช่แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้รับการบำบัดเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็ออกมา healthy นะฮะแล้วก็วิ่งอยู่กับแบบว่า
ครับ
personal trainer
อืม
ครับผม
ในแบบว่าในเมือง
หุ่นดีเหมือนเดิมหุ่นดีเหมือนเดิม
ยังหุ่นดีเหมือนเดิมแล้วนะครับ
ครับ
นั่นเองนะครับนี่คือคนที่ 2นะครับเรามาต่อที่คนที่3ดีกว่าคนที่
ครับ ครับ
โอ้โห
3นี่ต้องบอกว่าเป็นโอ้โห ดาราสาวที่แบบว่านักร้องสาวที่แบบว่ามีข่าวฉาวเยอะมากๆ
เจ้าแม่ข่าวเฉา
หลายเรื่องหลายเรื่อง
เลยนะครับ บริตนีย์ สเปียร์
โอ
<laughs> โอ้โห
นั่นเอง้นะครับผมแต่ก่อนเนี่ยเธอเนี่ยเคยเป็น pop star idol นะครับแล้วก็เป็นไอดอลของเด็กๆหลายๆคนเลยนะครับแต่ช่วงหลังที่เธอแต่งงานแล้วมีลูกแล้วเจอปัญหาเช่นแบบปัญหาการหย่าร้างแล้วก็ปัญหาต่างๆนานาที่เข้ามารุมเร้านะครับทำให้เธอเนี่ยทำตัวเหลวแหลกขึ้นทุกวันนะครับจนพาตัวเองเนี่ยเข้าไปติดเรื่องเกี่ยวกับติดสุราแล้วก็ยาเสพติดนะครับแล้วก็ตัวเธอเองนะครับได้เข้ารับการบำบัดในปี
ครับ
2007 ด้วยครับ นั่นเองนะครับนี่คือคนที่3นะครับกับ
ครับ
Britney Spears
ครับ
ครับแล้วมาต่อกันเลยกับคนที่4ครับเธอคนนี้เนี่ยมักจะถูกจับอยู่เสมอในข้อหาเมาแล้วครับ
ครับ
ครับ
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณเลนเซ่โลฮา
อ๋อ
อ่าฮะ
โอ้โห
นเลนเซ่โลฮานนะครับเธอโดนจับในข้อหาเมาไม่ขับอยู่เป็นประจำนะครับไม่รู้ว่าเป็นแฟชั่นหรืออย่างไรนะครับ
ครับ
<laughs> เธอหลังจากที่เธอโดนจับครั้งแล้วครั้งเล่าเธอก็ยังกลับมาใช้ยังกลับมาเขาเรียกอะไรมาติดสุราอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่ง
ครับครับ
หลังจากที่เธอเคยโดนจับไปครั้งแรกแล้วก็ไปบำบัดครั้งแรกเนี่ยเธอได้ออกมาแล้วใส่เครื่องมืออันหนึ่งที่เราเรียกว่า Scram
อืม
เครื่องมือ Scram เนี่ยคือเป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อควบคุมการกลับไปเสพสุรา ที่เอาไว้ติดไว้ที่ข้อมือ
ครับผม
ครับ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เธอจะไปเที่ยวในที่ที่มีสุราขายโดยที่ไม่มีใครรู้
อ่า
อืม
ก็เลยมีคนคิดว่าโอ้โหเธอคงเลิกไปแล้ว
อืม
นะครับแต่ไม่รู้ว่าเธอไปแอบถอดหรืออีท่าไหนนะเธอก็ยังถูกจับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
และครั้งนี้ก็คงจะทำให้เธอต้องถูกส่งตัวกลับไปบำบัดอีกครั้งเป็นครั้งที่3แล้วครับแหม
นั่นเองครับผมโอ้โห
นะฮะคงโอ้โหแหมก็เป็นแฟชั่นของเธอหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
ก็เป็น ดาราสาวที่น่าเสียดายเหมือนกัน
เป็นนักแสดงสาวที่เหลวแหลกมากกับคนเนี้ย <laughs> จริงๆ
ใช่เพราะว่าเธอเนี่ยติดเหล้าตั้งแต่อายุ18เลยนะ
อ๋อฮะ
โอ้โห
โอ้ถือว่าแบบเริ่มเร็วมาก
ครับ
นี่เหมือนคุณเลยนะคุณคณิน
ๆไม่ใช่ฮะ ผมบริสุทธิ์ผุดผ่อง
โอ้โห
จ้า <laughs> โอเค
virgin ครับผมเฮ้ยไม่เกี่ยว
ครับ
นะไปที่สาวคนต่อไปนะฮะคนนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของสารเสพติดและสุรานี่แรงไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะฮะก็คือดริวเบอรี่มัวนั่นเองนะฮะเธอโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องนางฟ้าชาลีนั่นเองนะครับเธอบอกว่าหลังจากที่เธอโด่งดังตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
เธอเล่นเรื่อง E.T. นั่นเองนะฮะแล้วเธอก็ดังมาตั้งแต่6ขวบ
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าเธอเริ่มสูบบุหรี่ตั้งแต่อายุ9ขวบ
โอ้โห ไวไปป่ะ
โอ้
9 ขวบเลยเหรอ
สุดยอด 9ขวบฮะและหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เริ่มดื่มเหล้าและเล่นโคเคนครับ
พระเจ้า ครับ
โอ้โห
โอ้โห
จนอายุ13เนี่ยเธอถูกส่งเข้าสถานบำบัดตอนอายุ13เรายังอะไรเล่นดีดลูกแก้วอยู่เลย
13 เออ
หรือเปล่า <laughs> นะฮะจากนั้นนะฮะเธอก็เหมือนแบบว่าได้กลับใจกับตัวใหม่นะฮะแล้วก็ทำการบำบัดเรียบร้อยออกมาเสร็จตอนนี้เธอก็กลับมาสดใสแล้วก็มีออร่าการเป็นนักแสดงฮอลลีวูดเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาเฉิดฉายให้แฟนๆได้ชื่นชมเธอได้เหมือนเดิมหลังจากพ้นจากวิกฤตเรื่องของสารเสพติดมาครับ
โอ้ อืม ครับ
ใช่แล้วครับผมผ่านที่นักร้องนักแสดงสาวไปนะครับด
ครับ
ครับ
รูว์ แบร์รี่มัวร์ไปแล้วนะครับเรามาต่อที่พระเอกหนุ่มคนนี้ดีกว่านะครับไอรอนแมนของเรานั่นเองหรือว่า
ครับ
โอ้
โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์นั่นเองนะครับ
โอ้
ต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้นะเคยเข้าสถานบำบัดไม่ใช่เข้าแค่เข้าสถานบำบัดอย่างเดียวนะเข้าคุกมาแล้วด้วย
โอ้โ
โอ้โห
นะครับผม
จัดหนักจัดหนัก
นะครับในช่วงปลายปี 90 นะครับจนชีวิตเนี่ยต้องเกือบพังเพราะอาการติดโคเคนของเขานะครับและเขาเนี่ยใช้เวลาเกือบ
ฮะ ฮะ
1 ปีในสถานบำบัดที่แคลิฟอร์เนียนะครับ
ครับ
และกลับมาถูกจับอีกครั้งเมื่อตอนปี 2001 นะครับก่อนที่ตอนนี้นะจะเอาชนะด้านมืดของตัวเองได้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็กลับกลายมาเป็นพระเอกขวัญใจของประชาชนตอนนี้นะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยเหลวแหลกมาแล้วก็กลับตัวกลับใจได้แบบ
อืม
100% ครับ
พอกลับใจได้เนี่ยทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม
ก็ดีขึ้น
ถูกต้องดีกว่าเดิมด้วย
นะ ดีกว่าเดิมนะงานก็เยอะหน้าตาสดใสมากเลยเมื่อกี้ฮะ
ครับ ถูกต้องครับแล้วก็มาที่คนสุดท้ายครับคุณคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักร้องดังมาก
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักเขาถ้าเราเอ่ยชื่อเขานั่นก็คือคุณโรบบี้วิลเลียม
อ่า
โรบบี้วิลเลียมนะครับอดีตนักร้องบอยแบนด์ชื่อดังครับวง Take That นะเติบโตมาพร้อมกับครอบครัวที่สมบูรณ์แบบดูจะไม่มีอะไรนะครับแต่เมื่อเขาเข้าสู่วงการเท่านั้นแหละครับชื่อเสียงอันโด่งดังก็ทำให้เขาไปติดยาแก้ปวดซะอย่างนั้นนะครับในอดีตแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะสามารถเลิกมันได้เนี่ย
ครับ อยู่ที่ผม
เมื่อแต่งงานกับดาราสาวอย่างไดนาเฟสนะครับเขาได้มีลูกคนที่น่ารักมากชื่อว่าทีโอโดล่านะครับขออภัยครับทีโอโดล่าครับในปี
ครับผม
2012 ซึ่งเขาก็แบบว่า นะฮะอ้าวทำไมรูปมันขึ้นอย่างนี้ล่ะฮะ
ใช่แล้ว
ถูกแล้วฮะ
ถูกแล้วโรบี้วิลเลียม
ครับผม ก็โรบบี้วิลเลียมนะฮะก็ต้องบอกว่าเขามีเพลงซิงเกิลดังๆเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ก็เท่ากับเหมือนกับแบบว่าเริ่มอายุมากขึ้นอาจจะเริ่มคิดได้มากขึ้นแล้วก็ตอนนี้
ใช่แล้วนะครับผม อืม ถูกต้อง
ก็แบบว่ากลับมาสู่สุขภาพที่ดีเหมือนเดิม
ถูกต้อง
ใช่แล้วนะครับ
แล้วก็ห่างไกลยาเสพติดแล้วนะครับ
ครับ
ใช่
และนั่นก็คือทั้งหมดนะฮะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะในเรื่องของดาราฮอลลีวูดนะฮะ
อืม
อ่าฮะ
ที่เคยใช้สารเสพติดหรือติดสุรานั่นเองนะฮะต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีชีวิตที่รุ่งโรจน์
ครับ
ครับ
แต่ว่าอาจจะต้องดับลงเพราะว่าสิ่งเสพติดเหล่านี้นะครับ
ใช่แล้วครับผม
ยาเสพติดไม่เคยทำให้ใครดีขึ้นนะครับมีทำให้แย่ลงและมีหนำซ้ำที่แย่กว่าคือมันอาจจะทำให้คนรอบข้างหรือคนในสังคมต้องแย่ตามไปด้วยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ถูกต้องนะครับผมไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะครับผมอย่าเอายาเสพติดเป็นตัวทางออกในการแก้ปัญหา
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่
นะครับผมยังไงก็ใช้คนรอบข้างดีกว่าเนาะ
ครับผม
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 นะครับฝากเอาไว้ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนตอนนี้นะครับเรามีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆมาฝากกันนะครับเรามีของมาแจกอีกแล้ว
อ้าวจริง
ครับ
อย่างที่บอกเอาไว้นะครับเน่ว่าถ้าใครนะครับที่
เหรอ
follow นะ
ครับ
IG APOP_amarinTVHD นะครับหรือว่า Facebook นะครับผม APOP Amarin TV นะครับ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่เลยข้างล่าง
เฮ้
นั่นเองนะครับ
นี้
ย
วันนี้เรามีของมาแจกกันนะครับเรามีถุงปรองดองกับเสื้ออมรินทร์นะครับนี่
เย้
ครับผมกล้องซูมนิดนึง
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
ซูมเลยซูมเลย
กล้องซูมนิดนึงครับกล้องซูม
ซูมเลย
โอเคครับ
โอ้
นี่
ผม
ง่ายๆเลยนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับเราจะให้ทุกๆท่านนะครับถ้าเกิดว่าเห็นรูปนี้ใน IG หรือว่า Facebook นะครับง่ายๆถ้าอยากได้ถุงหรือว่าอยากได้เสื้อนะครับเพียงเข้ามาคอมเมนต์ว่าคุณชอบช่วงไหนในรายการ APOP มากที่สุดและวงเล็บ
ครับ
เนี่ย
ว่าอยากได้อะไร
ใช่ถ้าอยากได้ถุงวงเล็บว่าถุงถ้าอยากได้เสื้อวงเล็บว่าเสื้อ
แต่ถ้าอยากได้ผมก็เดินมาขอเบอร์เลยนะครับโอ้โห
ครับ โอ้โห ถ้าอยากได้ผมเนี่ยแค่บอกครับเดี๋ยวผมตามกลับบ้านไปเลยฮะ
อืม เออ
ต่อก็นี่นะฮะก็
ถุงปรองดองมีสองสีด้วยนะ
ถุงปองดอง
เน่
ด้านหนึ่งเนี่ยจะเขียนว่าถุงปรองดองครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ย
ด้านหนึ่งจะเป็นโลโก้ของ amarinTVHD นะฮะช่อง 34 และ
ใช่แล้วครับผม
44 นั่นเองใครอยากได้อะไรนะฮะก็มาคอมเมนต์แล้วก็
ใช่
ลงมาด้วยนะว่าอยาก
ใช่แล้ว
สารพัดประโยชน์มากนะครับนอกจากเป็นถุงแล้วบางทียังเป็นหมวกได้ด้วยนะครับเนี่ย
ได้อะไรนะครับ
มาร์ติโดไม่ใช่ง่ายๆนะครับบอกไว้เลยนะว่าคอมเมนต์ในรูปนี้รูปเดียวนะครับใน
ครับ
IG หรือว่า Facebook นะครับ
ครับ
ครับผม
คอมเมนต์ว่าคุณชอบช่วงไหนในรายการ APOP มากที่สุดและวงเล็บของที่คุณอยากได้
ครับ เย้
ถ้าอยากได้ถุงวงเล็บถุงถ้าอยากได้เสื้อวงเล็บว่าเสื้อเท่านั้นเองนะครับ
ห้ามเม้นผิดรูปนะห้ามเม้นผิดรูปนะอาจจะไม่
ใช่แล้ว
ถูกต้อง
ของรางวัลนะครับผมเราแจกเสื้อ3รางวัลแล้วก็ถุงถึง2รางวัลเลยนะครับ
ได้นะ ต้องครับผมยังไง
ฝากไว้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่าช่วงหน้าเรื่องไม่ลับกับมิสเตอร์แพลมีอะไรดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับ
ครับ
ครับผมในช่วงนี้
ครับ สำหรับ ช่วงนี้นะครับเรื่องไม่ลับกับมิสเตอร์แพรวนั่นเองนะฮะ
เย้
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้จะนำคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญที่น่าสนใจแต่ละสัปดาห์
แน่นอน
นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับผมนำสาวคนนี้ครับคุณเคที่คาทารีนากลอสยังจำกันได้หรือเปล่า
ใช
เมื่อก่อนเธอเป็น่นักแสดงรวมทั้งยังเป็นนักร้องนางแบบทำทุกอย่างมาแล้วนะฮะล่าสุดเนี่ยเธอผ่านมาทำเบื้องหลังบ้างนะฮะตอนนี้เธอได้เป็นโปรดิวเซอร์จากภาพยนตร์เรื่องเพชฌฆาต
ครับ ครับ ว้าว
ครับผม
อ่าฮะ
ซึ่งกำลังเข้าฉายอยู่ตอนนี้ไปได้1สัปดาห์แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วเธอก็ยังทำให้นักแสดงชายเนี่ยได้รับรางวัลที่ฮ่องกงอีก
อ๋อ อ๋อเหรอ
โอ้โหเก่งจังอ่ะ
เหมือนนักแสดงนำชายนะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะฮะใครที่เคยติดตามผลงานของเธอไม่ว่าจะเป็นละครหนังหรือว่าบทเพลงจากวง
ไม่เก่งจังอ่ะ ครับ
Venus Butterfly นั่นเองนะครับก็ต้องไปติดตามช่วงนี้ของช่วงไม่ลับกับมิสเตอร์แพรวเลยว่าตอนนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่บ้างแล้วก็สำหรับเรื่องเพชฌฆาตเนี่ยเธอมีความรู้สึกยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เธอทำครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว APOP ครับวันนี้ผมอยู่กับโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์เบอร์ใหม่ล่าสุดของเมืองไทยฮะแต่เป็น ไม่ใช่คนที่เราไม่คุ้นเคยกันในวงการบันเทิงนะครับเขาผ่านงานมามากมายทั้งงานนักแสดงนะครับวงดนตรีรวมถึงเป็นดีเจผมกำลังพูดถึง เคที่แคทรีนากอสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เคที่มาในเรื่องของโปรดิวเซอร์หนังชื่อเรื่องว่า
Producer เพชฌฆาตหรือ
เพ
The Last Executioner ค่ะ
ชฌฆาตอะไรสวยขนาดนี้
เอ้ยเพชฌฆาตดอกกุหลาบอย่างเราไง
โอ้โห
<laughs> มีไหมเนี่ย <laughs> ไม่มี ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่จริงๆ
ครับ
แล้วเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ลองจับงาน produce ดูค่ะ
เล่าสั้นๆสำหรับเพชฌฆาตที่เรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่
เพชฌฆาตเป็นเรื่องราวของชีวิตของคนจริงๆ คนหนึ่งเป็นเพชฌฆาตประจำเรือนจำกลางบางขวางในยุคที่เรายังใช้วิธีการประหารชีวิตด้วยปืนกลอยู่
ครับ
ซึ่งชีวิตของท่านน่าสนใจตรงที่ว่า ท่านอยากเป็นนักดนตรีเหมือนเคที่มาก่อน
อืม Rock and Roll
อยากเป็น rock and roll เขาอยากเล่น rock and roll มาก่อน แล้วก็เรื่องราวของเพชฌฆาตเนี่ยเราจะเล่าให้ฟังถึงความธรรมดาของชีวิตของคนคนหนึ่งว่าเขาเดินไปยังไงชีวิตเขาดำเนินยังไง จนกระทั่งมาเป็นเพชฌฆาตมือหนึ่งของเรือนจำกลางบางขวางได้ สิ่งที่เขาต้องเจอ
อืม
เพราะว่าอย่างในสังคมไทยเราทั่วไปเนี่ยเรายอมรับกันเลยดีกว่าว่าการฆ่าคนไม่ใช่สิ่งดี
ครับ
แต่การฆ่าคนโดยถูกกฎหมายเนี่ยมันคนละเรื่องกันมันเป็นหน้าที่ละ คุณชาวเรศเนี่ยเขาจะต้องเจออะไรบ้าง
อืม
conflict ในความรู้สึกของเขา หรือว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วมันเป็นบาปหรือเปล่า กับการที่เขามั่นคงในระบบในระบอบ แล้วก็กระบวนการยุติธรรมของเรา มันทำให้เขากลายเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า
อืม ครับเราพักเรื่องหนังไว้แป๊บหนึ่งเคที่เราคุ้นเคยกับเคที่ในเรื่องของบทบาทนักแสดง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นศิลปิน Venus Butterfly สวยกันทุกคนแล้ว
แน่นอน
ทำไมถึงรีบรับขนาดนั้น
เอ้าไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วเขาจะบอกทำไมไม่รีบรับ
โอเคจากนั้นไปเป็นดีเจ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนชีวิตเคที่ขาดหายไปเลยคนไทยไม่ค่อยได้รับรู้ว่า
จากวงการบันเทิงใช่ไหม
เออหายไปไหนจริงๆชีวิตร่องรอยที่หายไปทำอะไรมาบ้างอะครับ
ก็ทำอยู่แต่ในวงการบันเทิงนะจริง ๆ แล้ว แต่ว่าอาจจะอยู่ในส่วนที่แบบไม่ค่อยเห็น ก็คือในช่วงที่ทำ Venus Butterfly เนี่ยพอช่วงที่เราทัวร์ที่เมืองไทยเสร็จเราก็ไปต่างประเทศกัน ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่หายจากวงการบันเทิงไทยนานที่สุด
ครับ
แล้วก็ไปลองแบบเหมือนลองจับนู่นจับนี่ทัวร์บ้างเล่นดนตรีแต่งเพลงอะไรกันที่นู่นบ้างซึ่งมันก็ต้องยอมรับว่ามันยากเพราะมันยิ่งกว่านับหนึ่งใหม่ที่นี่อีกอะ
อืมอืม
พอถึงจุดจุดหนึ่งเราต้องยอมรับว่าเราเริ่มดันทุรังละ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเออเราหันกลับมาดูแลครอบครัวเรากันบ้างดีกว่า เพราะว่าช่วงที่เราทำวงเนี่ย9
อืม
10 10กว่าปีอ่ะมันดูจะ ไปกับเรื่องวงอย่างเดียวเลย ก็เลยคิดว่า โอเคเบรกไว้สักแป๊บหนึ่งเพลงที่เราอัดไว้แล้ว master ไว้แล้วก็ลอง release ใน iTunes ดูว่ากระแสมันเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามาทำงานอื่นๆกันไป ซึ่งในช่วงนั้นเคที่ก็กลับมา produce ก่อน แต่ไม่ใช่ produce หนังเคที่ produce reality show The Comedian Thailand
อืมอืม
หนึ่งอันก่อน แล้วก็หลังจากที่จบ Comedian Thailand ปุ๊บก็มีเจอคุณทอม รู้จักกับคุณทอม ผู้กำกับเรื่องเพชฌฆาตแล้วก็เลยได้คุยกัน ซึ่งในตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะมา produce ก็กะว่าเสร็จอันนั้นแล้วก็พอละ
อ่า
เดี๋ยวจะลองอย่างอื่นอะไรเงี้ยงานพิธีกรงานอะไรเงี้ยเคที่ก็ยังทำอยู่นะ
อ่าฮะ
ก็ไม่ถึงกับหายไป
และความรักของเคที่ในวันนี้เป็นยังไง
มันก็มีอยู่บ้างพลอมพลอมแพมแพมอะไรของเคที่
คุณพูดเหมือนตอนแรกที่เราคุยกับผมนอกจอสิอะไรสีห้องหัวใจอะไรนะ
มันก็ว่างอยู่นะเคที่ก็เช็คอยู่ทุกวันมันก็ยังว่างอยู่อะเขาก็ยังปั๊มปกติอยู่
อืมไม่จริงมั้ง
ทำไม <laughs> รู้อะไรที่เคที่ไม่รู้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ไอ้
มีคนจีบบ้างไหมฮะตอนนี้
มีบ้างค่ะมีบ้าง ก็มีแบบว่าให้เคที่มีความสุขไปเรื่อยๆแต่เคที่ไม่ <laughs> ฟังดูแปลกๆใช่ไหม
<laughs> มีความสุขไปเรื่อยๆผมจะให้ตอบอีกครั้งหนึ่ง <laughs>
ไม่เคที่ไม่ค่อย คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของคนบ้างงานด้วยละมั้ง
อืม
จริงๆก็มีคุยไว้บ้างอะนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็ยังไม่อยากจะไปผูกมัดอะไรกับตัวเองเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าทุกครั้งที่บอกว่าผู้หญิงมันจะมีอารมณ์อะหวั่นไหวบางวันก็อยากนู่นอยากนี่อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เคที่คิดว่าเคที่สุดท้ายแล้วเคที่ก็ยังอยากทำงานอยู่
ครับ
ถ้าเคที่ผูกมัดตัวเองกับ เรื่องของความรักแล้วมันทำให้เคที่ต้องหยุดเดินในชีวิตตอนนี้เคที่ไม่พร้อม
นักแสดง
นางแบบนักแสด
นางแบบ วงดนตรี
ง ดนตรีพิธีกรดีเจ
อ่าฮะ
โปรดิวเซอร์
จริงๆแล้วเคที่อยากจะไปหยุดที่ตรงไหนให้อะไรเป็นอาชีพหลักที่ต้องดูแลตัวเองในอนาคตไหมฮะ
ไม่เคยมองว่ามันจะต้องมีนะแต่เคที่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันควรจะมี
อืม
แต่ว่าด้วยวิถีการใช้ชีวิตของเคที่มาตลอดเราคุยกันก่อนหน้านี้ว่าเคที่เป็นคนที่แบบโชคดีมากๆที่โอกาสมาหาเคที่ตลอดทุกครั้งที่เคที่เปลี่ยนงานมันก็เป็นเรื่องของโอกาสที่เดินเข้ามาหาเราในจังหวะที่ถูกต้องเสมอด้วยนะเหมือนแบบพอเราใกล้จะอิ่มตัวกับตรงนี้ก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาแทน
อืม อืม
ใกล้จะอิ่มตัวกับตรงนี้ก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาแทนให้เราอยากเดินไปข้างหน้าตลอดเวลาและทุกครั้งที่มีโอกาสอย่างเงี้ยเคที่ชอบตัวเองอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอประตูมันเปิดปุ๊บเคที่จะโผล่หัวเข้าไปดูก่อนเลยว่ามีอะไรแบบเธอเป็นใคร
อ่าฮะ
น่าสนใจไหมทำเป็นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่ขอเอาเท้าเข้าไปลองชิมดูก่อนแล้วก็มักจะเดินต่อไปในทางนั้นเสมอไม่เคยปิดประตูใส่ตัวเองในวันนี้เคที่ยังมีความสุขกับการทำในปัจจุบันอยู่งานที่อยู่ตรงหน้าเคที่ยังแบบยังทำให้สำเร็จเลยอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้เคที่รู้สึกว่าเคที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแต่เคที่ยังอยากพาเขาเที่ยวอยู่
อ่า อืม
อยากพาเขาไปให้นานาชาติดูอยู่เคที่ก็จะโฟกัสกับตรงนี้จนกว่าเคที่จะรู้สึกว่าได้เวลาละเดี๋ยวกะทิจะต้องแบบว่า
อืม
<laughs> หาอะไรใหม่ๆทำอะไรอย่างเงี้ย เคที่เป็นคนชอบอยู่กับปัจจุบันเคที่ก็จะทำให้ปัจจุบันของเคที่ดีที่สุดก่อนค่ะ
สุดท้ายสั้นๆครับเสียงลั่นไกสุดท้ายในเพชฌฆาตน่าจะให้อะไรกับคนไทยคนที่ได้ดู
มันน่าจะให้มุมมองใหม่ๆของการทำภาพยนตร์ไทยเคที่อยากให้เปิดโอกาสให้กับคนทำหนังไทยเคที่เป็นคนที่เคยเล่นมาก่อนแล้ววันนี้เคที่มาอยู่ด้านหลังแล้วเคที่รู้สึกว่าเคที่มั่นใจว่ายังมีคนไทยอีกหลายๆคนที่มีความสามารถมีฝีมือดีๆและอยากจะทำภาพยนตร์ดีๆออกมาให้คนไทยได้ชมกันอยากให้เปิดโอกาสให้เขาก่อนแล้วอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาที่สิ่งภายนอกหรือว่าเพียงแค่ว่าเขาไม่ได้ entertain เราจนเราแบบหัวเราะแบบ ขี้ตาขี้ตันอะไรอย่างเงี้ยเคที่ว่าดูแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายๆมุมมองในภาพยนตร์บางครั้งบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการเต้นกินน้ำกินลำกินของหลายๆคนอะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งมันก็ให้อะไรกับเราได้เหมือนกันให้มุมมองในชีวิตแล้วก็ให้มุมมองเกี่ยวกับศิลปะได้ด้วยค่ะ
ครับและนั่นคือประตูบานใหม่นะครับที่เคที่แคทรีนากลอสนะฮะได้เปิดเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงตอนนี้หนังเรื่องเพชฌฆาตนะครับกำลังรอให้เพื่อนๆเปิดประตูเข้าไปในโรงภาพยนตร์แล้วยืนยันว่าควรดูอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับเคที่ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
แม่
ถือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เก่งรอบด้านจริง
เก่งมาก
แล้วก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ
ๆใช่แล้ว
ถือว่าเวลาผ่านไปไม่ได้ทำให้เธอสวยน้อยลงเลยนะฮะ
เออ
ใช่แล้ว
และยังฝากคำคมให้พวกเราด้วยแบบอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดครับ
ใช่ครับ
ใช่
อืม
รวมทั้งคนที่อยากจะทำหนังทำอะไรนะนัก
แล้วครับ
โอ้โหผมเป็นหนึ่งคนเลยนะ
หน้าใหม่เบื้องหลังหน้าใหม่นะก็ ตั้งใจนะทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จนะฮะจะได้ประสบความสำเร็จแบบคุณเคที่คาทาริน่ากลอสนั่นเองครับ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวตอนนี้
เดี๋ยวช่วงนี้
พักกันแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับ ช่วงหน้าป๊อปโหวตเราจะมาโหวตเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามให้ได้ครับ